ขายได้อะแค่นี้แหละ
ขายได้
สวัสดีครับเก่าเขาแบบกุ๊กขี้เมาผมมา
ใช่แล้วครับ
แปลกหน้าแปลกตาแปลกถิ่นแปลกที่มอไซค์ไม่มี เพราะวันนี้พอดีว่า
ใช่
ร้านเนี่ยกำลังขนย้ายกันอยู่เลย
อ่า
แล้ววันนี้พอดีมาถ่ายร้านเพื่อนพอดีก็คือ
รีปีบาร์
รีปีบาร์ก็คือนี้ก็คือนัดนะครับก็ทำเขาเรียกว่าเรียนมาด้วยกันแล้วก็ทำครัวมาด้วยกันมานานนะวันนี้ก็เลยเอ้ยที่ร้านพอดีกำลังย้ายอยู่ก็เลยแต่อยากถ่ายคลิปอ่ะกลัวเพื่อนๆแบบว่าคิดถึงก็เลยมาถ่ายร้านนัดซะเลย
ครับ เออ ครับ ครับผม
ก็เอาวัตถุดิบที่นัดมีแหละมาถ่ายให้ดู
อ่า ใช่
ซึ่งวันนี้ทำเมนูนะครับผมกระเพาะปลาผัดแห้ง
ผัดแห้งนี่คือต้องผัดกลางวันปะ
อะไรนะ
ผัดแห้งอ่ะ
ต้องผัดอะไรนะ
ผัดกลางวัน
เพราะว่ากลางวันมันแห้ง
เพราะว่ามันแดดมันแรง
อ๋อจะได้ตากแดดให้เราเนี่ยนะเหรอ
ใช่
แล้วแต่มึงแล้วตอนนี้กูก่อนแล้วแต่มึงแล้ว ก็ <laughs> ถ้าเกิดก็ได้แล้วแต่
โอเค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 
ตอนนี้คือกึ่มกันใช้ได้แล้วนะ คือกระเพาะปลาผัดแห้งเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย มันเป็นเมนูที่ มีเกือบทุกร้านนะแต่ผมเจอร้านอร่อยเนี่ยน้อยมาก
ครับ น้อยมาก
เพราะว่าคนเขาชอบไปใส่ผักอะไรเยอะแยะไปหมด
เพราะว่าเปิดอยู่ร้านเดียว
เอาใช่เพราะเปิดร้านเดียวแวะ คือแต่จริงๆกระเพาะปลาก็อันนี้คือของที่นัดมีเป็นกระเพาะปลาแท้เหมือนกันแต่ว่าเป็นอันเล็กนะ
ครับ ครับ
เริ่มเลยวัตถุดิบมีอะไรบ้างมีกระเพาะปลานะมีต้นหอมมีขิงอันนี้ไว้ดับกลิ่นนะแล้วก็มีถั่วงอกนี่ทำให้สวยเนี่ยก็คือหักหัวหักปลายจะได้สวยหน่อยนะเห็ดหอมปรุงรสเห็ดหอมปรุงรสเนี่ยคือเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับอาหารจีนกับทุกชนิดนะซึ่งวันนี้เนี่ยบอกเลยว่าอุปกรณ์ไม่ครบก็เลยยังไม่แจกสูตรดีกว่าเดี๋ยวผมไปรอติดตามช่องผมว่าเห็ดหอมปรุงรสเนี่ยทำยังไงซึ่งความจริงแล้ว มันสำคัญมากสำหรับอาหารจีนเกือบทุกเมนูนะเดี๋ยวไว้ทำให้ดูแต่วันนี้ทำแบบว่าสูตรเร่งๆไว้ก็เลยไม่อยากแจกนะไข่ใช้ไข่ไก่สัก 3-4 ฟองก็ได้แล้วแต่ไข่เป็ดก็ได้ส่วนกระเพาะปลาเนี่ยคุณได้มาปุ๊บเนี่ย คืออย่างนี้กระเพาะปลาเนี่ยจริงๆแล้วมันมีหลายเกรดมากตั้งแต่หลักร้อยยันหลักพันหลักหมื่น
อ่า
วันนี้อาจจะใช้เกรดประมาณหลักสักเท่าไหร่
หลักพันนิด
หลักพัน
นิดนิด
ซึ่งเป็นอันเล็กนะแต่ง่ายๆเลยคือกระเพาะปลาเนี่ยเวลาคุณไปเลือกเนี่ยต้องดมกลิ่นมันให้กลิ่นหืนๆนี่คือเก่า
ใช่เลย
ทีนี้พอเก่าปุ๊บเนี่ยมีวิธีแก้อยู่ไม่กี่อย่าง วิธีหนึ่งอาจจะไปทอดน้ำมันใหม่ก็คือเอาน้ำมันเก่าออกน้ำมันใหม่เข้าก็ได้แต่ว่าส่วนใหญ่เขาทำกันถ้าครัวจีนนี่ก็คือแช่น้ำ
ครับ
ผสมแป้งมันสักครึ่งชั่วโมงให้มันนิ่มเลยแล้วพอมันนิ่มเนี่ยคุณสังเกตดูนะ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า แป้งมันเนี่ยจะดึงตัวทั้งตัวน้ำมันมันออกมาด้วย แล้วก็ดึงตัวสิ่งสกปรกออกมาหมดเลยแป้งมันเนี่ยนะแช่30 นาทีนะแล้วคุณก็ไปล้างออกแล้วก็บีบน้ำให้ออกให้หมดเลยมา โอเคครับพอเราแช่ กระเพาะปลาเนี่ยกับน้ำใช่ไหมกับแป้งมันสัก1ช้อนโต๊ะเนี่ยแล้วก็30นาทีแล้วบีบออกให้หมด
ครับ
คือสังเกตง่ายๆเลยเวลาคุณบีบเนี่ยคุณยังก็จะได้เขาเรียกความมันของมันอยู่
ครับ
ของกระเพาะปลาเวลาบีบเนี่ยแล้วกลิ่นเนี่ย
ครับ
ก็เกือบหมดแล้วอีกนิดนึงยังมีหืนนิดนึงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีวิธีแก้อีกนิดนึงก็คือการลวกมัน
อ่า
เวลาคนจีนจะดับกลิ่นพวกนี้เขาจะใช้อยู่2อย่างคือต้นหอมกับขิง
ใช้สเปรย์ดับกลิ่นได้ไหม
สเปรย์ดับกลิ่นได้เพราะว่าเราใช้พวกแบบว่าเกรดสปอร์ตใช่ไหมหอมสดชื่นทั้งวัน
ได้ อ่ะ อ่า
ได้แต่ว่าแดกได้ไหมล่ะ <laughs> แหม
<laughs> โอเค
อ่ะไปนี่นะน้ำเดือดๆนะใส่เกลือไปนิดนึงเห็นปะ
ครับ อ่า
ตากล้องเห็นอยู่ไหมโอเคใส่ขิงไปเลยจริงๆนี่เยอะไป
อ่า ครับ ครับ
<laughs> เปลืองใส่นิดเดียว
อ่า
ใส่ขิงไปใส่ต้นหอมไปใส่เกลือไป
ครับ
ทีนี้เราก็ลวกอีกนิดนึงนะครับผมมาเปิดไฟแรงลวกเลย
ดับกลิ่นดับกลิ่นดับกลิ่น
เพื่อดับกลิ่นอีกรอบหนึ่งนะครับ
ดับกลิ่นดูครับดับกลิ่น
คือจริงๆเรื่องพวกนี้มันสำคัญคืออาหารจีนเนี่ย เวลากินเนี่ยเขากินด้วยกลิ่นก่อน
อ่า
กลิ่นมาอันดับแรกรูปลักษณ์อันดับสองสีสันแล้วรสชาติค่อยว่ากัน
ครับ ครับ ครับ
สรุปคือง่ายๆเลยว่าแดกได้ไม่ได้ไม่รู้อ่ะกูเอากลิ่นกับ
กูขอได้แหละ
ขอกลิ่นกับนั่นไว้ก่อนก็ลวกไปสักประมาณสัก
อ่า
2-3 นาทีนะครับ
ครับ
แล้วก็ให้มันกลิ่นมันซึมซับเข้าไป นะครับจบเลย
ครับจบอู้ ไม่เป็นไร
โอเคครับตากล้องก็มาเอาเบียร์หายหมดเลยทีนี้
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
<laughs> ต่อไม่เป็นไร
อ่ายังไงต่อครับ
พอได้เสร็จแล้วปุ๊บคุณก็
อ่ายังไงครับ อ่าล้าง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 ครับ
มาดู เสร็จแล้วคุณก็นี่เลย
ก็คือเทได้เลย
เทเลยทีนี้กลิ่นก็จะหายหมดแล้ว
ใช่ใช่
ทีนี้ เดี๋ยวก็แยกขิงแยกนี้ออกไปแล้วก็ผัดกันเลยไปครับ
อ่ะ มาดูกันมาดูกันมาดูกัน
ไปดูกัน โอเคครับพอเราได้ตรงนี้มานะ ก็คือเรียบร้อย นะ กลิ่นนี่คือคืนหมดแล้ว มีกลิ่นขิงมีกลิ่นต้นหอมมาทีนี้มันก็จะไม่มีกลิ่นหืนแน่นอนนะครับทีนี้
หอมมาก ใช่
เราจะทำปลาผัดไข่เนี่ยผมไม่รู้ว่าคนอื่นทำไงแต่ถ้าเกิดผมที่เรียนรู้มาเนี่ย
อ่ะ
คือผมต้องตีไข่ไปกับกระเพาะปลาเลย
ตีไข่ตีไง
ตีไข่ตี ตีไข่นี่สิ
อ๋อโอเคโอเคโอเคโทษโทษโทษ
ขอบคุณมากที่ชงให้ปกติอยู่คนเดียวไม่มีใครชงให้เลย
โทษโทษโทษ
<laughs> ขอซ่อมวันหนึ่ง
ขอซ่อมมันหนึ่งครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ทีนี้อาหารจีนเนี่ย ง่ายเลยคือรสชาติต้องไม่จัดมากเพราะนั้นเนี่ยของนัดเนี่ย มีซอสผัดอเนกประสงค์อยู่แล้วใช่ไหม
อ่าใช่
คุณก็ใส่ไปนิดเดียวพอประมาณสัก
ผัดอะไรผสมไปดูได้ที่ คลิปเขาได้เลยกุ๊กขี้เมา
ประมาณสัก ครึ่งช้อนเสร็จแล้วก็ซีอิ๊วฝาเขียวนิดนึง นะครับ ไม่ต้องเยอะคือเราเนี่ยเราผัดเนี่ย
ครับ
แล้วก็อันนี้น้ำตาลนะครับใส่เยอะหน่อย
น้ำตาล
น้ำตาลเยอะหน่อยนะครับชูรสใส่หลายแซ่บหลายไปนะครับ
ครับ
แล้วรสดีนิดนึงนะครับ
ครับ
น้ำมันงาขาดไม่ได้
ใช่
จริงๆผมอยากให้มีเหล้าจีนด้วยแต่ว่าที่นี่ไม่มีใช่ไหม
ใช่
ไม่เป็นไรเราก็ขาดนิดหน่อยไม่ว่ากันเพราะอะไรรู้ไหมทำไมถึงใช้รสชาติน้อยคุณอย่าลืมว่าเห็ดหอมปรุงรสเนี่ยผมรสชาติก็มีอยู่แล้วด้วย
ครับ อ่า
ผมก็ตีเลย
ครับ อันนี้ไม่ได้โกรธไม่ได้โกรธใครมาใช่ไหม
ตีไป ไม่ <laughs> เสร็จแล้วคุณใส่กระเพาะปลาไปนะครับ
อ่ะใส่ไป
อันนี้เยอะไปหน่อยก็ไม่ต้องใส่หมด นะ ใส่หมดเลยก็ได้คนกินเยอะ
โอเค อ่าโอเค
เสร็จแล้วก็พริกไทยขาดไม่ได้
พริกไทยนะครับ
อาหารจีนนี่นะพริกไทยเนี่ย
พริกลาวได้ไหมพริกลาว
อะไรนะครับ
พริกลาวได้ไหม
ถ้าคุณมีผมก็ใส่ให้ <laughs>
<laughs> โอเคพริกไทยพริกไทยครับ
แค่นี้แล้วคุณก็เตรียมไว้เวลาผัดแป๊บเดียว
อ่า
มาเราผัดกันเลย มาครับแล้วก็ผัดเลยคือผัดตรงนี้ง่ายมาก พอเราเตรียมทุกอย่างพร้อมเนี่ยปรุงรสเรียบร้อยนี่น้ำมันร้อนแล้วนะ เราก็เอาออกน้ำมันร้อนเอาออก สไตล์ครัวจีน แล้วก็น้ำมันที่ไม่ร้อนมากลง
ตอนผัด ตัววิดีโอนะ
ไม่ต้องเยอะมาก เสร็จแล้วคุณก็ใส่เข้าไปเลยที่เราเตรียมไว้
ไข่เจียวเหรอ
ไข่เจียว คือตรงนี้สำคัญนะ ต้องแห้ง เพราะชื่อก็บอกอยู่ครับเพาะปลาผัดแห้งนะ
อ่าครับ ไป
เพราะฉะนั้นต้องแห้งหน่อย
ไป
จริงถ้าใช้ไข่เป็ดจะสวยกว่านี้เยอะ
อ่า
หกไม่เป็นไร ไม่ใช่ร้านเราไหม
เอ้ย
<laughs> คุณผัดไปค่อยๆผัดไป
ร้านใคร
สำคัญคือให้กระเพาะปลาเนี่ย โดนหน่อย โดนตัวไฟหน่อย
เอางี้ดีกว่าผมขอเมนูนี้เป็นเมนูใหม่ที่ร้านดีกว่า
จะได้สวยๆ
เมนูใหม่ที่ร้านนะแต่มีแน่นอนนะครับ
คือเมนูนี้นะคือจริงๆอะผมว่ามันเหมือนจะง่ายนะ
แต่ก็ไม่แต่ก็
แต่ว่าถ้าเกิดหาอร่อยเนี่ยผมว่ามันยากมาก
อืม จุดสำคัญมันอยู่ที่ไหนจุดสำคัญของเทคนิค
สุด คือจริงๆมันอาจจะอยู่ที่กระเพาะปลาด้วยส่วนหนึ่ง
อืม
เนี่ยอย่างกระเพาะปลาเนี่ยมันเล็กใช่ไหม มันก็ อาจจะ ไม่ค่อยสวยเวลาผัดออกมาเสร็จ
ครับ
นะไฟล่อโอ้โหไฟล่อมึงนี่แบบไฟล่อมึงยิ่งใหญ่มากอ่ะ <laughs> ปิดหน่อยปิดไฟล่อหน่อย
อ่าโอเค
มาพอเริ่มแห้งก็ผัดไปเรื่อย
ครับ
คือตอนนี้จะได้กลิ่นแล้วแต่ว่าสำคัญอาหารจีนก็คือกลิ่นกระทะนะพักไว้แป๊บหนึ่งคุณก็เริ่มใส่ตัวของ
ถั่วงอก
ถั่วงอกแล้วก็เห็ดหอมปรุงรสที่เราทำไว้
เห็ดหอมนะครับ
เห็ดหอมปรุงรส
คือตอนคุณเลือกเห็ดหอมอ่ะต้องดมมันนิดนะถ้ามันหอมก็คือหอมเลยเห็ดหอม
แหม
ถ้าไม่หอมก็ไม่หอมไม่ต้องเอามา
สำคัญคือ มันจะต้องกรอบอยู่ ตัวของ ถั่วงอกต้องกรอบอยู่เพราะนั้นเนี่ยเร่งไฟให้เลยตอนนี้
ครับ ครับ
ถ้าจริงๆตอนนี้ถ้ามีเหล้าจีนผมจะ ใส่เหล้าจีนไปหน่อยเพื่อให้กลิ่นมันขึ้น
ชา ชาและ ชาและ
ใช่กดๆมาหน่อย
ครับ
กลิ่นมา กลิ่นมา กลิ่นมาจบเลยครับผม เอาปลาผัดแห้ง
ครับขอจานนะครับขอจานขอจานครับ
สวยงามมากคือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเขาปลาชิ้นใหญ่มันจะสวยมากเลยนะมันจะเป็นชิ้นอย่างดีเลย มาครับเรียบร้อยคือเห็นอย่างนี้หน้าตา ทำไมกูผัดกระเพาะปลาแห้งกลายเป็นก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ไม่ได้วะ
เออ
<laughs> คือด้วยกระเพาะปลามันชิ้นเล็กใช่ไหมมันก็เลยทำให้มันดูแบบ
ครับ
กลืนกันไปหมดกับไข่ถ้าเกิดกระเพาะปลาชิ้นใหญ่มันก็จะแตกต่างนะ
อ่า ก็วันนี้ก็คือจำเป็นใช้ของที่ร้าน
คือใช้ของที่ร้านของลีปีเพราะลีปีเขาปลาไว้ทำยำสามกรอบใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
ซึ่งก็มีคลิปยำสามกรอบ
เราไปดูกันเราไปดูกัน
ไปดูกระเพาะปลาเกรดนี้อ่ะ
ครับผม
เอางี้ผมให้นัดชิมก่อน
ผมชิมก่อนแล้วกัน นะครับ
คือกินเปล่าๆก่อนแล้วค่อยถ้าเกิดจริงๆกระเพาะปลาผัดแห้งนี่มันกินกับไอ้นี่ไอ้
อ่า เปล่าๆก่อนแล้วกันนะอ่า
เอาเปล่าก่อน
อืม
เอาแบบไม่ต้องอวย
ไม่อวยนะ คำแรกคือ
คาย
มันอร่อย
คาดหวังนะ
อร่อยอร่อยจริง
อร่อยไหม
คือมันมีความนัวไปมีความแห้ง
อ่า
พริกไทยมานิดนึง
อ่า อ่า
แบบตัดน้ำมันหอยแบบเข้มข้นเข้มข้นอ่ะ แล้วแบบ ตัดกับสิ่งที่มีอ่ะกระเพาะปลาหมู
เห็ดหอม
เห็ดหอม
หมูไม่มี
มีความแบบว่ากรึบๆจากแบบว่ากระเพาะปลาแล้วก็กับถั่วฝักยาวถั่วงอก
ถั่วงอก
อืมนั่นแหละ
จริงป่าวะ
จริงอ่ะลองดู
เดี๋ยวชิมหน่อยดิ คือจริงๆกระเพาะปลาผัดแห้งเรากินกับจิ๊กโฉ่วนะแต่ว่าเรากินเปล่าๆก่อนเพราะว่าผมปรุงค่อนข้าง รสเข้ม
ครับ
เอาพริกอันนี้มาด้วยเขาเรียกว่าเห็ดหอมปรุงรสมา ดูซิว่าเป็นยังไง นี่คือแบบว่ากึ่มมากเลยเนี่ยมาผัดเนี่ย
อืม
<laughs> ไปครับ
คือ อืม
ขายได้อ่ะแค่นี้แหละใช่ป่ะ
ขายได้ คือเอาง่ายๆอ่ะ
ขายได้อ่ะ
ผมไม่รู้จะพูดว่าอะไรแต่ว่า ถ้าอยากกินอ่ะมาที่ลีปี ผมจดสูตรเรียบร้อยแล้ว มาที่ลีปีเลย
ขายเลยแต่เพราะปลาดีหน่อย
อ่า อ่าใช่
เฮ้ยอร่อยเลยอ่ะ
ครับกับแก้มก็ถือว่าตัดกันดี
มันแห้งมากคุณดูดิคุณผมผัดเนี่ยนะ วิธีนี้คุณทำให้คุณผัดแห้งก็คือคุณทอดไข่ไปกับกระเพาะปลาเลย
ครับ
แต่ถ้าเกิดให้เต็มสูตรคือตอนนี้มันมีความเค็ม ความนัว
อ่า
มี texture แล้ว
อ่า
มีความกรอบแล้วของตัวของถั่วงอก แต่ว่าถ้าเกิดไม่เต็มสูตรก็คือนี่เลยจิ๊กโฉ่ว ตัดความเปรี้ยวเข้าไปอีกนิดนึง เท่ากับว่าคุณจะได้ครบทั้งหมดแล้วทั้ง4รส
อ่า ครับ คือกินกับแก้มก็ได้
กับแกล้มได้
กับข้าวก็ดี อ่ะ คือ เมา
เมา เฮ้ยคุณลองกินกับจิ๊กโฉ่วดิลอง
ลองชิมลองชิมลองชิม
คือจิ๊กโฉ่วเนี่ยผมโรยน้ำมันงาไปนิดนึง
อ่ะ
เพื่อให้ได้กลิ่นแบบเต็มที่
ลองชิม
จะได้อย่างเดียวคือกระเพาะปลามันไม่เป็นชิ้นใหญ่
อืม
ใช่ไหม
ถือว่า เปลี่ยน feel แบบมีความตัดเลี่ยนอะกินแบบ
มีมิ
เบื่อเบื่อเงี้ยคุณต้องมาแบบใส่ที่โช
ติมากขึ้น
ตัดไปตัดมาตัดไปตัดมา ทำให้แบบสุดท้ายหมดจาน
ฮ่า
ดี
ผมพูดดีว่ะ
อืม
ทำช่องเดี๋ยวเพื่อน
<laughs>
ลองไปทำดูนะแต่ว่า ถ้ากระเพาะปลาชิ้นใหญ่มันจะดูดีมากแล้วก็จะ texture ก็จะชัดกว่านี้ใช่ไหม
อืม
อ่ะว่าไงดี
มา สุดท้ายก็ปิดคลิปไปเลยดีกว่า
อย่าลืมนะมาอุดหนุนด้วยนะรีปีวันนี้มายืมครัวเขานะ
ฝากด้วยนะครับฝากด้วยครับ
คือร้านเขาคนเยอะอยู่แล้วคุณมาคุณก็โทรหาหน่อย
เป็นร้านเล็กๆนะครับที่อยู่ในซอยลึกๆนะครับ
โอ้โห
แต่ว่าถ้าได้มาก็
ชอบคอนเซ็ปต์จริงๆเฉพาะผู้หญิงนะหรือว่าไง
จะดูแลให้อย่างดีครับ เชิญครับ ทุกคนเลย
ไอ้ครับอย่าแผ่วอย่าแผ่ว
<laughs> แถวๆครับ
ไป ชื่นใจจริงๆคือเมนูนี้นะ
อืม
ทำจากสิ่งที่มีในครัวนะ แต่ อร่อยนะ
อ่าอร่อย
เดี๋ยววันหลังคุณต้องมีทีมเยือนผมบ้างนะ
ได้เลย
คุณไปทำที่ร้านผมบ้างนะ
เดี๋ยวไปแน่นอน
คุณไปโชว์ฝีมือหน่อยโอเคนะ
ได้เลย
จับมือ
จับมือครับ
รีปีรีปีจับไปด้วยฝากร้านหน่อยไป
อ่ะโอเคที่นี่นะครับก็คือลีปีนะครับแปลว่าลีปีก็คือพริกขี้หนูภาษาใต้นะครับภาษาใต้นะครับก็คือถ้าใครผ่านมาแถวนี้ก็คือคูบอน27นะครับซอยสยามธรณีนะครับเข้ามาตรงเข้ามาเรื่อยๆนะครับเราเจอแยก44อยู่ตรงข้ามเลยจอดรถได้
ปี ปีเหรอ
สองข้างทางแล้วก็หน้าร้าน5คันนะครับก็ถ้าใครสนใจก็ มากดได้ที่เพจเลยถามหรือว่าโทรมาถามก็ได้
เดี๋ยวขึ้นเพจให้ปิ้ง
อ่าครับ
โอเค ก็ วันนี้ก็คือหนักมาก เพราะถ่าย2-3คลิปแล้วก็มารอคือจริงๆวันนี้ย้ายร้านใช่ไหมเล่าให้ฟังอีกทีนึงแต่วันนี้เห็นคลิปอาจจะย้ายเรียบร้อยแล้วนะ
อ่า
ก็เลยไม่มีที่ถ่ายคลิปก็เลยมาถ่ายร้านเพื่อนซะหน่อย
อ่า
เสร็จปุ๊บรอไปสิคนก็เยอะชีพหายกว่าจะได้ถ่ายใน5
อืม
ทุ่มเที่ยงคืนก็เป็นอย่างสภาพที่เห็นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe นะครับเจอคลิปหน้าครับ
ครับ